สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ Knot TV เช่นเคยนะครับในเกม Minecraft ภาค 0.15.9 แล้วนะครับตุ่มอีกแล้วผมตอนนี้ ไป เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบแอปโกงแอปหนึ่งเราเคยสอนใช้แอปโกงแอปนี้ไปแล้วนั่นเอง ไปดูในคลิปเก่าๆได้ แต่ว่าเรายังไม่เคยใช้แบบนี้เดี๋ยวเราจะเอามาทดลองนั่นเอง ตอนนี้เราไปหาที่ทดลอง ก่อน ปกติเห็นแกะนี่เป็นไม่ได้ใช่ไหมเห็นแกะแล้วต้องฆ่า รอบนี้ไม่ฆ่า รอบนี้ไม่ฆ่า อยากไปเร็วๆไหม เดี๋ยวกดผิด นี่ต้องกดอันนี้ ปั๊มโอ้วิ่งโคตรไวโอ้ วิ่งไวกว่าขี่ม้าเงียบเบรกแทบไม่ยา นี่ แต่ธรรมดาแม่งก็วิ่งแล้วเนี่ย โอ้ย เฟี้ยวดิอุ้ยมีหลอดเลือดด้วยนะนี่ พอใช้แอปนี้จะมีหลอดเลือดให้เห็นเลย ไปดีป่ะ ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ เอ้ยสวัสดีจ้าฮึบ อ๋อเฮียฮึบ เราจะขึ้นไปข้างบนเยอะ ไปเร็วไปเร็ว หาที่อยู่อาศัย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยอย่าปาก เดี๋ยว มันเริ่มเร็วเกินคาด มันเริ่มเร็วเกินคาด บอมบอมบอมนี่ อันนี้เวลาให้ปรับเป็นกลางคืนไม่เอาเช้า ฝนตก แรงด้วย เลิกหยุดตก ป้องกันการระเบิด ปิดการนับเวลาเหรอ แล้วเนี่ยโลกขนาดย่อ คืออะไร นี้สร้าง เอาเราตัวรอดสร้างสรรค์เอาตัวรอด โอเคเอาตัวรอดแล้วกันนะ ไอเทมนี่ก็จะมี อะไรเนี่ย เพิ่ม อุ๊ยโคตรโหดเอ็นชาร์จซะด้วย อุ้ยโหดจริงอะไรจริงทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาที่อยู่นะ ในเมื่อวันนี้เรายังหาที่อยู่ไม่ได้เราจะดูว่าตอนนี้ดึกหรือยังนะ ฮึบ ตอนนี้กำลังจะเช้าใช่ไหมล่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องไปหาบ้านมาทำนั่นเอง เฮ้ย เอา โอ้ยหำลาก แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องใช้วิธีนั้น ตึ๊บ เล่นบิน โอเค ชึบ ถ้าทำแบบนี้เราจะเจ็บ เราต้องไปหาน้ำ เราไปลงที่น้ำ บูบ ปุ๋ม ขึ้นขึ้นขึ้น โอเค เราจะไปหาที่สร้างบ้านกัน ป้าปามปามป้าปามปาม รู้สึกว่ามันจะมีไอเทม ไม้อะไรให้ด้วย เครื่องมือเหรอ เอาเป็นบล็อก บล็อก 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 ลาวา ลาวานง ลาวากับลาวานงมันคืออะไร น้ำนิ่งกับน้ำมันคืออะไร เอาเป็น เอาบ้านสีชมพูด้วยกัน ให้มันเป็นสีชมพู โลกเราได้รู้ ให้มันเป็นสีชมพู ขอเวลาปูพื้นแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ปูพื้นบ้านไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะต่อกำแพง แล้วกูจะย่อทำเผือกอะไรเนี่ย พี่อะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อทางนี้ ปึ๊บ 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 มีช่องไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เป็น เรียกว่าอะไรอะ เอาไว้เป็นกระจกนั่นเอง โอ๊ะ หมด โอ้ย เนาะ หมดจนด้วยนะ เอาไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน ให้มันเป็นสีชมพู เย่ ลืมไปว่ากูบินได้นี่ว่า ให้มันเป็นสีชมพู คือเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ นี่ คลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านโดยการใช้แอปนี้ แม่งไม่ต้องทำหาอะไรเลย ถ้าคนทั้งโลกใช้แอปนี้นะ ว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ แล้วก็ ต่อด้วยป๊าบป๊าบ เดี๋ยว มาเราถ้าลงไปอยู่ปุ๊บมันก็จะแบบนี้เหรอ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขุดหลุมอยู่เอาไปด้วยนะครับรังหนูบ้านรังหนู ให้มันเป็นสีชมพูไอเหี้ยหมดอีกแล้ว มันน่าจะมีหล่นอยู่บ้างแหละ นี่ไงอันหนึ่ง เฮ้ย60กว่าอันใช้แป๊บเดียว ใช้ได้เปลืองมากบอกเลย ขอเวลาไป ตีกำแพงแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมบ้านเรานั่นเอง วู้ นี่มีกระจกตั้งไว้ด้วยสวัสดีพี่วัวสวัสดี พี่วัวขอตีทีหนึ่งหูยตีโคตรแรง ตีโคตรแรง ชุดเหล็กส่วนดาบก็จะย่อทำแป๊ะอะไรเนี่ย เอาขอเนื้อหนังพี่หน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยชุบอุ๊บโอเคโอเคเอา ชวนจุ๊บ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  เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยนะ แป๊บ โอเค จะเข้าไปดูในตัวบ้านว่ามีอะไรบ้าง เย้ฮูอ้าวติดเอาติดติดติด เฮ้ยโอเค ตัวบ้านก็จะ เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเจอเตียง เลี้ยวมาทางขวาก็จะมี ไอเนี้ยกล่องเก็บของ แล้วก็มีโต๊ะคราฟ ก็มีเตาผิงเท่านั้นแหละ โอเค แล้วเดี๋ยว เราจะไปทำอะไรกันรู้ไหมเอ่ย คือเราจะไปทำ ตอนนี้เราจะไปทำ เฮ้ยช่วยโอ้ยจามจามจนได้นะ ปึ๊บอ่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคโอเคเราจะเอาไปแค่นี้ ซึ่งลูกธนูเราหาได้จากที่ไหน หาได้จากที่นี่ไงล่ะ เห็นแต่เครื่องมือ ดอกธนูมีไหม มีไหม มีดอกธนูให้เราใช้ไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ เดี๋ยวอะไรไม่เอา เดี๋ยวอะไรมันคืออะไร ออกกรรไกร มีอะไรนะลูกธนูลูกธนูลูกธนู ลูกธนูถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน คิ้ว จำผิดจนได้ อยู่กับอาหารนอกลูกธนู เปล่า อยู่กับไอหินบ่หิน อ๋อ หินแดงเนี่ยธนู ไม่ใช่เลย ถุง JS ไม่มี ลูกธนู เฮ้ยเห็นใจกันหน่อยได้ไหม ใคร พิมพ์ไปอาจจะได้ เป็นคนพิมพ์ช้าอยู่แล้วด้วยส่วนตัว ลูก ทะ นออูนูอาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยโอเค ดูค้นหา เพิ่ม ยกเลิกก็ได้อะ ฮะ พืช ไม่แร่ ไม่ได้อยู่ในแร่คิ้ว ไม่ได้อยู่ในคิ้ว ยาปะ ไม่ได้อยู่ในยา ทำไมมันไม่ได้อยู่ในเนี้ยเครื่องมือ มันไม่ได้อยู่ในเครื่องมือเหรอ เนี่ย โปรดไม่ เสริมเหรอ ดาบเพชรมีเสริมด้วยอ๋อเอนชาเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปค้นคว้าหา อะไรกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ คลิปนี้อาจจะทำวันนี้อาจจะทำ2คลิปก็ได้ใครจะรู้เนอะ แต่ลืมบอกไปนะครับที่ห่างหายไปนานประมาณ2วันนี้ไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนี่ เป็นแค่ หวัดนิดหน่อยนะเสียงไม่ค่อยจะดีเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเข้าใจ สำหรับวันนี้ก็ขออย่าเพิ่ง ใจเย็นรีบลาจากกันไปไหน สำหรับคนที่ เห็นใจว่า น่าจะหาทางกลับไม่ได้ ให้เอามันไปด้วย แล้วจะดีเอง โอเค ไปเบย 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 เปิดพิกัดไว้หน่อยดีฝ่า เผื่อหาทางกลับไม่ได้ ผู้เล่นนะ แสดงพิกัด โอเค ไปเลยปั๊บ ปั๊บ อุ๊ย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 เจ็บเจ็บ เฮ้ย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  แถวนี้อันตรายชิบเป่งเลย วายวาย เดี๋ยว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  โอเค ไหน เอาพี่บี้เด้อ พี่บี้เหรอ บี้อะไรเนี่ย เดอะสกาหรือ อุ๊ย ซอมบี้ เอาพี่บี้มาทำไม พี่บี้ พี่บี้เดอะสกา หรือเดอะสตาร์ นี่ เฮ้ย สไปเดอร์เหรอ ให้สไปเดอร์ อุ๊ย สไปเดอร์เหรอ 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 แถวนี้นี่อันตรายเข้าขั้นเลยเนี่ย เดี๋ยว โอเค ไป ไหนไหนไหน อยู่ไหนจ๊ะ ไงอะ ไง ไงอะเนี่ย ไงอะเนี่ย มาไงอะเราอะ ฮึบ สำหรับใครที่ชอบ ขออีกรอบกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ได้มาเลเวลอายา เฮ้ย ดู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 จ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยล่ะ